นี่ครับวันนี้ลูกค้ามาจัดชุดสีนะครับ เป็น
2.94
ชุดสีอะไรเธอ
ชุดสีเวฟ110ไอนิวนะคะ สีน้ำเงินแก้วลูกค้า
สองคันคู่เลย
ใช่ลูกค้าทำเป็นแฝด2 คันคู่เลยแล้วก็นี่ค่ะปลอกมือ สีเดียวกัน
เหมือนกันเลย
ระวังจำรถไม่ได้นะ
<laughs>
ปลอกมือแล้วก็น็อตชุดสี
มอดก็เหมือนกันเลย
ใช่จัดน็อตชุดสีนะคะ ไปคนละชุดแบบนี้แล้วก็อันนี้มีหูโลโชกด้วย ก็เดี๋ยวมียางในยางนอกนะคะ เดี๋ยวติดตั้งให้ลูกค้าก่อน
นี่ครับ วันนี้รถยนต์มานะครับ
โอ้
นี่
นี่สองใบพอดีเลย
จัดชุดสีไป ไม่ต้องใส่สีเหมือนกันเลยอะ
อยากเป็นแก๊ง
นี่ ถ้าพี่จำไม่ผิดใช่คนที่มาซื้อรถปะ แน่พี่จำได้คราวที่แล้วก็จัดสีน้ำเงินไปไม่ใช่เหรอ
ของน้อง
ของน้องเองก็เอาน้ำเงินไปอีก โอ้โหทั้งแก๊งนี่น้ำเงินหมดเลยมั้งเนี่ย <laughs> น้ำเงินกี่คันละที่บ้านเนี่ย โอ้โห
อันนี้ก็สั่ง
โอ้โห
อันนี้เดี๋ยวทำตั้งก่อนนะครับ แล้วก็อันนี้ฝากไปติดชุดสีใหม่
<laughs> เดี๋ยวแถมชุดน้ำยาไปสักคนละชุดแล้วกัน มา